สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงย่ามมื้อเช้าเฮากะสีมาพอกันเพื่อนคือเก่านะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาสวยจักหน่อยนะครับเนาะนะครับผมสวยง่ายๆแล้วนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮากะสีมาเบิ่งเลขหลักสิบบน สามตัวนะครับเนาะหลักสิบบนสามตัวในสูตรนี้นะครับเนาะเดินยาวยี่สิบงวดเลยนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมสำหรับเลขในสูตรนี้เดี๋ยวเฮากะสีนะครับผมมาเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขจักหน่อยเนาะนะครับผมในตำแหน่งที่เฮาประมวลผลนะครับเฮากำมาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับผมใส่หลักแสนนะครับเนาะ หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักหมื่นสองครั้งแปด แปดเป็นหกนะครับหลักร้อยบนหนึ่งเลขเก้านะครับเนาะแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยล่างเนี่ยก็คือ เก้าแล้วก็เก้านะครับเนาะแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งนะครับหลักสิบครั้งที่สองเลขหนึ่งนะครับบวกสองคงที่นะครับตำแหน่งนี้เลยนะครับเป็นเลขสามตัวเนาะนะครับได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองนะครับ นะครับเนาะเขาก็บวกกันไปเลยนะครับศูนย์บวกหกได้หก หกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดได้เจ็ดนะครับไปอีกหนึ่งเป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์นะครับเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับเป็นเลขหลักสิบบนนะครับเนาะสามตัวนะครับเนาะในงวดนี้นะครับเนาะเลขศูนย์ไปที่หลักสิบ นะครับไปที่หลักสิบเนาะนะครับ แบบนี้นะครับเนาะงวดต่อมาได้แปดเก้าหนึ่งนะครับหนึ่ง ไปหลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับได้เจ็ดแปดศูนย์นะครับเลขศูนย์มาอีกนะครับเนาะ เลขศูนย์มาในหลักสิบนะครับเนาะเลขหลักสิบสามตัวนะครับ นะครับแล้วงวดต่อมานะครับ ได้ไปที่หกเจ็ดเก้านะครับเนาะเลขเจ็ด ไปหลักสิบ นะครับ งวดต่อมานะครับได้หกเจ็ดเก้าอีกนะครับเนาะเลขเจ็ดก็มาอีกรอบที่สองนะครับ แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับได้ศูนย์หนึ่งสามนะครับศูนย์นะครับมาอีกนะครับเนาะ ออกหกศูนย์ห้าเลขศูนย์มาหลักสิบนะครับเนาะ นะครับเฉพาะหลักสิบเลยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาได้สองสามห้านะครับเนาะเลขสาม ไปที่หลักสิบออกห้าสามศูนย์นะครับงวดต่อมาได้สองสามห้าอีกนะครับเนาะเลขห้านะครับไปที่หลักสิบนะครับออกสี่ห้าสามเนาะนะครับ แล้วก็งวดต่อมานี่หลุดนะครับเนาะหลุดหนึ่งงวด นะครับหลุดหนึ่งงวดนะครับผมแล้วก็เดินต่อนะครับเนาะหกเจ็ดเก้านะครับเจ็ด มาหลักสิบนะครับออกสี่เจ็ดแปดเนาะนะครับงวดต่อมาได้แปดเก้าหนึ่งเลขหนึ่งมาหลักสิบนะครับ ออกแปดหนึ่งสองนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะได้สองศูนย์สองได้สองเก้าศูนย์สองนะครับ เลขศูนย์นะครับมาหลักสิบ นะครับเนาะสองศูนย์สองงวดต่อมาได้สี่ห้าเจ็ดเลขสี่นะครับมาหลักสิบเนาะหลักสิบสี่สี่หกนะครับ งวดต่อมานะครับได้ห้าสี่ห้าเจ็ดนะครับเลขห้านะครับ มาหลักสิบออกเก้าห้าหนึ่งเนาะงวดต่อมาได้เก้าศูนย์สองนะครับเก้าศูนย์สองนะครับ กาเลขศูนย์เลขเก้านะครับเลขเก้า ไปที่หลักสิบเก้าเก้าศูนย์เนาะนะครับหลักสิบนะครับแล้วก็งวดต่อมาหกเจ็ดเก้าเนาะเก้ามาอีกนะครับ เก้ามาอีก นะครับหลักสิบนะครับศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็งวดต่อมาได้ ห้าหกแปดนะครับเนาะเลขหานะครับมาหลักสิบเนาะนะครับออกไปเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเนาะ งวดล่าสุดนี่ได้หนึ่งสองสี่นะครับหนึ่งสองสี่เลขสี่นะครับมาหลักสิบ นะครับห้าสี่สี่นะครับ แล้วสำหรับงวดนี้นะครับเฮาประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่แปดเก้าหนึ่งนะครับแปดเก้าหนึ่งนะครับเนาะนะครับผมในงวดนี้นะครับแปดเก้าหนึ่ง นะครับ การประมวลผลนะครับเนาะถ้าแปดเก้าหนึ่งนะครับเนาะถ้าแปดเก้าหนึ่งนะครับเฮากาสีมาเบิ่งในหลักสิบของเฮานะครับแปดเก้าหนึ่งมีหรือไม่นะครับเนาะ นะครับผมสำหรับแปดเก้าหนึ่งมีบอนะครับ ในสูตรหลักของเฮานะครับเฮาก็ใส่เลขห้าตัวเนาะใส่เลขห้าตัวมันงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ นะครับ ในงวดนี้นะครับนี่นะครับเนาะนะครับ นะครับมันจะมีแปดเก้าหนึ่งนะครับมีแปดเก้าหนึ่งทั้งสามตัวเลยครับแปดเก้าหนึ่งนะครับแปดเก้าหนึ่งคือตัวนี้นะครับเนาะแปดเก้าหนึ่งตัวนี้ได้แปดเก้าหนึ่งตัวนี้ได้แปดเก้าหนึ่งนะครับมีแปดเก้าหนึ่ง มีทั้งสามตัวเลยนะครับก็มีชนแปดนะครับชนแปดตัวนี้ นะครับแล้วก็ชนเก้าแล้วก็ชนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะอยู่ในนี่เลยนะครับเนาะแปดเก้าหนึ่ง ถ้าแปดเก้าหนึ่งนะครับถ้าเฮาสิจับนะครับเนาะ ถ้าเราจะจับโดยสูตรคู่คี่นะครับเนาะ นะครับถ้าเฮาสิจับโดยสูตรคู่คี่ก็คือ ในหลักสิบตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้เป็นแปดเก้าหนึ่งเนาะนะครับแปดเก้าหนึ่ง ได้ไปที่แปดเก้าหนึ่งนะครับในหลักสิบเนาะนะครับ เอาไปเขียนใส่นี่เลยนะครับเนาะแปดเก้าหนึ่งเนาะใส่นี่เลยแปดเก้าหนึ่งแปด นะครับ เก้าแล้วก็หนึ่งนะครับเนาะนะครับในตัวนี้เนาะแปดเก้าหนึ่ง นะครับแล้วมันก็ชนทั้งสามตัวเลยนะครับชนทั้งสามตัวนะครับ ชนทั้งสามตัวเลยแปดเก้าหนึ่งเนาะ นะครับ ในเลขสูตรสามตัวนะครับหลักหน่วยสามตัวนะครับเนาะ แปดเก้าหนึ่งนะครับ ชนสามตัวเลย นะครับ ชนทั้งสามตัว นะครับ แต่ว่าตัวที่เด่นนะครับเนาะตัวที่เด่นในในเลขสามตัวนี่ นะครับมันก็สิเป็นแปดกับเก้านะครับพอมันชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะแปดกับเก้านะครับแปดกับเก้า นะครับในเลขสูตรนี้ก็สิจับออกไปแล้วนะครับก็สิได้เลข สามตัวนี่นะครับเนาะสามตัวนี้แปดเก้าหนึ่งนะครับ ในสูตรที่เดินดีนะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ อันนี้เฉพาะหลักนะครับ อันนี้ก็เลขเฉพาะหลักคือหลักสิบโดยตรงนะครับอันนี้หลักสิบโดยตรงเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วบานที่นี่ทาสิเป็นเลข คู่คี่นะครับเนาะหลักสิบในสูตรคู่คี่นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเป็นสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่ในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับในสูตรนี้เป็นสูตรตั้งแต่ปีหกห้านะครับ ตั้งแต่ปีหกห้านะครับเดินมาปลายปีนะครับแล้วก็ปีหกหกนี่ก็ต่อเนื่องกันมาเลยเนาะนะครับปีหกหกนี่ก็นะครับปีหกห้าสามงวดนะครับสามสองสามงวดนะครับเนาะแล้วก็ปีหกหกต่อมาเลยนะครับเนาะนะครับในสูตรนี้นะครับก็คือสูตรคู่คี่เป็นเลขสองสูตรนะครับ เป็นเลขสองสูตรนี่นะครับเนาะสูตรนี้เขาก็ใส่มาโดดนะครับเนาะ แต่ว่ามีสรุปอยู่นะครับเนาะในปีนี้นะครับเนาะเขาสิมาเบิ่งในปีหกหกนี้นะครับมันสี เดินแบบไหนนะครับเนาะการเดินของตัวเลขนะครับนี่คือสูตรคู่คี่นะครับ นะครับมันจะได้สองสองสูตรนี่เทียบชนกันนะครับเทียบชนอันนี้ได้คี่ได้คี่ก็สิมาคี่แบบนี้นะครับเนาะอันนี้ก็ได้คี่อันนี้ได้คี่ก็มาคี่แบบนี้นะครับเนาะสูตรคู่คี่ในสูตรนี้นะครับเดินนะครับเดินแบบนี้นะครับเนาะ ครับในตัวที่เข้ามาสีนี่คือตัวที่หลุดนะครับ นะครับได้คู่นะครับแล้วเลขคี่มานี่คือหลุดนะครับเนาะแล้วก็เดินต่อนะครับน้อยมากนะครับที่หลุดนะครับเนาะในปีหกหกนะครับปีหกหก นี่นะครับ แล้วก็เดินมาฮอดงวดเก้าหาหนึ่งนี่ก็หลุดเป็นงวดที่สองในปีหกหกนะครับ หลุดเป็นงวดที่สองในปีหกหกนะครับในเลขสูตรคู่คี่นะครับเนาะแล้วก็เดินมาอีกนะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่นี่นะครับเนาะงวดล่าสุด งวดล่าสุดนี่นะครับได้เลขคู่ สูตรที่หนึ่งได้เลขคู่นะครับเนาะ สูตรที่สองก็ได้เลขคู่นะครับคือได้หกกับสี่แล้วเลขสี่มานะครับเนาะ เลขสี่มานะครับ นี่คืองวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดนะครับ ได้เลขคู่ทั้งสองสูตรนะครับแล้วก็เลขคู่ก็มาคือเลขสี่ นะครับเนาะสำหรับสูตรคู่คี่ในหลักสิบตัวนี้เดินดีมากๆเลยนะครับเนาะ มีสะดุดเพียงสองงวดในปีหกหกนี่นะครับ นะครับเนาะมีสะดุดสองงวดเนี่ยหนึ่งงวดที่หนึ่งแล้วก็งวดที่สองนะครับในสูตรคู่คี่เนาะนะครับแล้ววันที่นี่ในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้นะครับผมสิได้เป็นตัวไหนเดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆสำหรับในงวดนี้นะครับนี่นะครับเนาะ ได้เลขคู่ทั้งสองสูตรเลยนะครับ ได้เลขคู่ทั้งสองสูตรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ได้เลขคู่คือเลขสี่นะครับเนาะ ได้เลขคู่ทั้งสองสูตร เพราะว่านะครับการประมวลผลของเขานี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่ง นะครับ นี่คือสูตรที่สองนะครับเนาะนะครับ นี่สูตรที่หนึ่งนี่สูตรที่สองแล้ววันที่นี่นะครับเนาะในเลขสองสูตรนี้ในงวดนี้ได้เลขคู่นะครับ ได้เลขคู่ทั้งสองสูตรเลยนะครับนี่นะครับเนาะได้เลขคู่ทั้งสองสูตรเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ถ้าได้เลขคู่ทั้งสองสูตรนี้ก็ได้เลขคู่นะครับสำหรับหลักสิบนะครับหลักสิบบนได้เลขคู่นะครับนะครับเนาะถ้าได้เลขคู่นะครับเนาะถ้าได้เลขคู่ นะครับ ในเลขสองตัวนี่นะครับในในเลขสองสูตรนี้นะครับในเลขสองสูตรนี้มันจะชนกันไปที่แปดเก้าหนึ่งนะครับเนาะ นะครับแปดเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับในเลขคู่ก็จะมีอยู่ตัวเดียวก็คือเลขแปดนะครับเนาะในสูตรทั้งหมดอยู่นี่มีเลขสองตัวนะครับก็คือแปดกับศูนย์นะครับแปดกับศูนย์นะครับที่เป็นเลขคู่นะครับเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในสูตรนะครับในสูตรตัวนี้ ก็ก็มีก็มีหลุดหนึ่งงวดเนาะนะครับก็มีหลุดหนึ่งงวดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เพราะมันสิมีเลขคู่อยู่สองตัวคือแปดและศูนย์เพราะฉะนั้นเขาก็สิให้ไปที่แปด และศูนย์ นี่นะครับแปดและศูนย์นะครับคู่คี่ออกมาเป็นเลขคู่นะครับเนาะเป็นเลขคู่ตัวที่เด่นนะครับเนาะตัวที่ชนก็คือแปด นะครับเนาะเราสิจับแปดนะครับเพื่อนๆนะครับออกมาแล้วนะครับเนาะนี่นะครับก็คือหลักสิบบน เป็นเลขแปดนะครับเป็นเลขแปดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ชนสูตรสามตัวนะครับสูตรสามตัวแล้วก็เป็นเลขคู่มีตัวเดียวคือเลขแปดเพราะฉะนั้นแปดรองศูนย์นะครับแปดรองศูนย์นะครับเนาะถ้าเป็นแปดนะครับเนาะก็จะเป็นแปด สี่ แปด เจ็ด แปด แปด นะครับถ้าเป็นศูนย์ นะครับถ้าเป็นศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับสามคู่นี้ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับในเลขตัวนี้นะครับเราก็จะจับไปที่เลขแปดนะครับเนาะในหลักสิบนะครับในหลักสิบบนนะครับแปด นะครับให้แปดนะครับเนาะในหลักสิบบนแปด นี่นะครับ ในหลักสิบบนออกมาแล้วนะครับเนาะจับไปเลยนะครับเนาะตัวที่เด่นที่สุดก็คือแปด นี่นะครับในหลักสิบบนนะครับโดยคู่คี่นะครับอันนี้คือหลักสิบบนสามตัวนะครับแปด เก้า หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามคือสูตรห้าตัวนะครับคู่คี่เป็นเลขคู่นะครับมีเลขคู่อยู่สองตัวคือเก้ากับศูนย์นะครับเนาะ นะครับเก้าเอ้ยแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์นะครับเลขคู่แปดกับศูนย์นะครับนะเด่นแปดรองศูนย์เด่นแปดเลยนะครับเนาะสำหรับหลักสิบนะครับ นี่นะครับเด่นแปดนะครับมีอยู่สามคู่แปด สี่ แปด เจ็ดแล้วก็แปด แปดนะครับในเลขสูตรนี้นะครับเนาะหาครับเนาะนี่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะถ้าได้เลขแปดแล้วเดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งหลักหน่วยเนาะแล้วมาดูหลักหน่วยนะครับว่าหลักหน่วยนี้จะเด่นไปที่ตัวใดนะครับเนาะตัวนี้ชนตามสูตรนี้เป็นเลขแปดเลยนะครับเนาะแปด นะครับตามสูตรตัวนี้ก็เดินดีนะครับสูตรนี้เดินดีก็เดินดีอยู่นะครับเนาะนะครับ นะครับเนาะในสูตรนี้เดินสิบเก้างวดนะครับเนาะสิบเก้างวดงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบ สิบเก้างวดนี้มีหลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะนี่นะครับในหลักสิบตัวนี้นะครับ ในงวดนี้ก็นะครับก็สิได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะแปด เก้า หนึ่งนะครับเนาะนะครับก็เด่นไปที่แปดเพราะว่าได้เลขคู่นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวนะครับแอดจังค่อยสีมาเบิ่งหลักหน่วยนะครับเบิ่งหลักหน่วยเพื่อนๆเนาะ แปดรองศูนย์นะครับเนาะแปดรองศูนย์เพื่อนๆนะครับเนาะในเลขหลักสิบของเขาได้สองตัวนะครับแปดและศูนย์นะครับตามสูตรเลยนะครับแปดและศูนย์นะครับแปดและศูนย์นะครับสองตัวนะครับเนาะเลขแปดและเลขศูนย์นี่นะครับ สองตัวเป็นเลขคู่นะครับเนาะเอานะครับผมเข้ากาได้ออกมาแล้วนะครับ standby นะครับเนาะก็คือ แปดและศูนย์ สองตัวนี้นะครับเนาะตัวไหนจะเข้าวินนะครับเนาะมีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับเนาะในเลขหลักสิบนะครับเนาะ สำหรับหลักหน่วยนะครับเราจังค่อยมาเคลียร์กันอีกเทียหนึงนะครับเนาะว่าหลักหน่วยแล้วจังค่อยจับใส่หลักร้อยเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเสียวไว้เพียงสำนีนะครับล่านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอานะครับโชคดีไม่ใช่ไปพร้อมกันประสบความสุขคนสำหรับเลขเล่านะครับเมื่ออื่นนะครับเนาะตอนเที่ยงนะครับเนาะแอดจะลงให้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาเพียงสำนีล่านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ